คือขณะที่ฟังทำความเข้าใจกับจำเนี่ย
ต้องทำความเข้าใจด้วยเหรอ
มันคือคือที่ฟังเนี่ยคือที่
คำพูดเนี่ยนะคะจะ
อ่า
ตรงขึ้นเมื่อได้เข้าใจความจริงจะไม่มีคำว่าทำความเข้าใจด้วยว่าเอาไปใช้เลยเอาไปได้ยังไงหมดแล้วดับแล้วทุกขณะจะใครจะเอาไปได้ทำความเข้าใจเหมือนเราทำใช่ไหมแต่ความจริงไม่มีเราเป็นจิตเจตสิกทุกขณะที่กำลังเกิดขึ้นทำหน้าที่ของตนของตน
แต่แต่นี่ฟังแล้วจำแล้ว มาเข้าใจทีหลัง
ค่ะ
จำจำก็
ขณะเข้าใจนั้นจำหรือเปล่า
จำค่ะ
ค่ะและขณะที่ไม่เข้าใจจำหรือเปล่า
ก็จำ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็จำทุกอย่าง
ทีนี้คุณวิชิตเขาบอกว่าต้องเข้าใจไม่ต้องไปจำส่วน
เขาบอกใช่ไหม
เถียงกันแล้วก็เราก็บอกเราที่ฟังเนี่ยคือจำแล้วเดี๋ยว มา
ไม่รู้ละเขาทั้งนั้นแหละ ทำไมไม่ฟังคำจริงที่เป็นความจริงที่จะต้องเข้าใจให้ถูกต้องไม่ว่าใครพูดเขาเขาเขาก็ทิ้งไปคำนั้น
ก็ก็ ใช่ค่ะก็ก็จะเรียนถามอาจารย์
สำคัญกว่าค่ะ
ก็ตัวตัวดิฉันเองก็อาศัยจำค่ะฟังแล้ว
อาศัยจำหมายความว่าไง
ฟังอาจารย์แล้วจำก่อน
ค่ะจำแล้วค่ะรู้หรือไม่รู้ก็จำอยู่แล้ว
ค่ะก็สัญญาเกิดกับจิตทุกดวงอ่าค่ะขอกราบขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ธรรมดานะคะเวลาที่ไม่เข้าใจเราก็มีความเป็นตัวตนแล้วก็พูดแบบไม่เข้าใจ แต่พอเข้าใจแล้วก็จะค่อยๆทิ้งคำที่ไม่เข้าใจจะไม่มีคำว่าเอาไปใช้เอาไปได้ไง อะไรเหลือให้เอาไปบ้างเกิดแล้วดับแล้วทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่มีคำว่าฟังแล้วจะเอาไปใช้ถ้าตราบใดที่ใครพูดว่าฟังแล้วเอาไปใช้หมายความว่าเขาไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นคำพูดเนี่ยแสดงชัดเจนค่ะว่ามีความเข้าใจหรือไม่เข้าใจเข้าใจระดับไหน ยังหลงเหลือความเข้าใจผิดอยู่ตรงไหนเพราะฉะนั้นการสนทนาธรรมนี่ค่ะเป็นมงคล เพราะเหตุว่านำมาซึ่งความเจริญในความเห็นที่ถูกต้อง ซึ่งจะนำไปสู่ รู้แจ้งอริยสัจธรรม มงคลสามสิบแปดนะคะเริ่มจากข้อแรกที่สำคัญที่สุดไม่คบคนพาล คบก็คือไปมาหาสู่คุ้นเคยซึ่งก็จะต้องเข้าใจตามคนที่เราคบทีละเล็กทีละน้อยเห็นผิดตามไปด้วย ไม่คบคนพาลยังไม่พอนะคะคบบัณฑิต เห็นไหมคะก็ต้องรู้ว่าใครสามารถที่จะทำให้เข้าใจสิ่งที่กำลังมีในขณะนี้ นั่นแหละบัณฑิต แล้วก็บูชาคนที่ควรบูชา เขาไม่เข้าใจธรรมะเราก็ไปไหว้ เห็นไหมคะ เราไหว้ใคร ไหว้คนที่ไม่เข้าใจธรรมะ ต้องตรงค่ะ ตรงเป็นเราหรือเปล่าคะ เป็นอะไร ความตรงเป็นอะไร ถ้าไม่ใช่เรา ก็เป็นเจตสิก อะไรซึ่งไม่ใช่เห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสรู้สิ่งที่กระทบสัมผัสกาย ไม่ใช่รู้สิ่งที่กำลังปรากฏแจ้งชัด นั่นเป็นเจตสิกทั้งหมด ความตรงก็เป็นเจตสิกนะคะ เป็นเจตสิกที่เป็นเจตสิกที่ดี โสภณเจตสิก ใครจำชื่อภาษาบาลีได้บ้างคะ มีแต่คนที่จำชื่อเยอะ ใช่ไหมคะ บางคนเขาก็ พูดได้เลย แต่ว่าไม่รู้ว่าคืออะไรขณะไหน ภาษาบาลียากนะคะ คุณคำปัน ค่ะ พูดแล้ว จำได้ว่าคำนี้หมายความถึงอะไร แต่ก็ยังไม่รู้ว่ามาจากไหน แต่คนที่รู้ภาษาบาลีเนี่ยจะรู้ถึงธาตุคำนี้มาจากไหน และแตกแยกยังไง เพราะอะไร เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องจำชื่อนะคะ แต่เรื่องเข้าใจ ถ้าจำชื่อในภาษาบาลีแต่ไม่รู้ว่าอะไรอย่างสวดมนต์เนี่ย ใช่ไหมคะ และประโยชน์อยู่ที่ไหน เข้าใจคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นั่นคือ ระลึกถึงไตร่ตรองใช่ไหมคะ พอเราได้ยินแล้วเราก็เป็นปัจจัยให้เกิดการคิด ไตร่ตรองเข้าใจเพิ่มขึ้นไม่ลืม แต่ไม่ใช่พูดโดยไม่เข้าใจ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่มีพระประสงค์ที่จะให้ใครพูดคำที่พระองค์ตรัสไว้แต่ไม่เข้าใจ